อิคคิวครับ อิคคิวครับหนูคลานได้แล้วไปเลยลูก อิคคิว อิคคิวครับ ไปเลยไปเลยคลานไปเลยครับโอ้โห เก่งจังเลย
กระเดิบกระเดิบกระเดิบ
เก่งจังเลยไปเลยลูก ไปเลยไปเลย โอ้โหเด็กแข็งแรงคลานไปเลยครับไปเลยอันแน่เก่งเก่ง อิคคิวคลานไปเลย
ลืมแล้ว
คลานไปเลยครับคลานไปเลยครับคลานไปเลยลูก หืมหืมนี่มามาเร็วคลานไปเลยลูกต้องมีสิ่งล่อใจ ไปแล้วอิคคิวไปแล้วเหนื่อยยังอิคคิวเหนื่อยยัง อิคคิว อิคคิวเหนื่อยยังมาเลยมาเลย จ้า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  โอ้ยอิคคิวเหนื่อยแล้วแน่เลยมาแล้วลูกมาหาพี่นี่พี่วัว <laughs> อิคคิวจะไปหาพี่วัวแล้วนะครับ ไปเลยไปเลย ไปเลยครับ ไปเลยครับอิคคิวไปเลย อึบ อึบ
ลืมลืมสูตรแล้ว
อึบอึบไปลูกเร็ว เหนื่อยแล้วมั้ง เหนื่อยแล้วมั้ง
ยกยกตูดขึ้นก่อนลูก
อึบอึบไปลูกไป
อึ๊บ
เร็วอึบอึบ
อึ๊บ
อ้าวเก่งมากแล้วไปเลยลูก คานไปเลย